สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ setup เจ้าตัวกล้อง HiLook นะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการเสียบสาย power นะครับ กับสายแลนเข้าไปที่ตัวกล้องก่อนนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเสียบเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ติดตั้งบนมือถือของเรานะครับ ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ สามารถโหลดได้ที่ Google Play Store ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ สามารถโหลดได้ที่ App Store ได้เลยนะครับ โดยเราพิมพ์ไปว่า Hikvision นะครับ ก็จะก็ ทำการติดตั้งตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ HiLook Vision นะครับ แต่ในที่นี้ผมได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวแอปพลิเคชันนะครับ จะให้เราทำการล็อกอินนะครับ เราก็กดล็อกอินเข้าไปนะครับ แต่ในกรณีที่ท่านใดนะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือเปิดบัญชีกับทาง HiLook นะครับ ให้กดไปที่ลงทะเบียนเปิดบัญชีนะครับ ในการลงทะเบียนเปิดบัญชีนะครับ สามารถ ลงทะเบียนได้ทั้งที่เป็นเบอร์มือถือนะครับ หรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมได้ทำการลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ผมก็จะทำการล็อกอินนะครับ จากนั้นกรอกอีเมลกรอก password เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการกดล็อกอินได้เลยครับ ก็เมื่อทำการล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีปุ่ม refresh ปุ่มเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะเพิ่มกล้องนะครับ เข้ามาในแอปพลิเคชันของเรานะครับ ก็กดไปที่เพิ่มอุปกรณ์นะครับ ทางแอปพลิเคชันก็จะให้สแกน คิว อาร์ Code นะครับ คิว อาร์ Code เราก็สามารถสแกนได้ที่ใต้กล้องได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็กดเพิ่มได้เลยครับ จากนั้นกดถัดไปครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อกล้องนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ภายหลังเนาะ อันนี้ผมจะตั้งเป็น ทดสอบ กดบันทึกครับ อันนี้กดเสร็จสิ้นได้เลยครับ อันนี้ เราก็ลองกดเข้าไปที่กล้องดูนะครับ ว่ากล้องได้ออนไลน์อยู่ไหมครับ อ่า เรามาดูที่สามจุดข้างบนมุมขวานะครับ ตรงนี้ให้เลือกไปที่การตั้งค่านะครับ เราก็มาดูว่าเขตเวลานะครับ ตรงกับเวลาของเราหรือเปล่านะครับ ในของเราก็จะเป็นบวก บวกเจ็ดนะครับ ก็ให้เลือกที่บวกเจ็ดนะครับ แบงคอกฮานอยนะครับ ส่วนรูปแบบวันที่ให้เลือกเป็นวันเดือนปีนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกได้เลยครับ ก็ในแอปในหน้า ก็ในหน้านี้นะครับ ก็จะสังเกตมุมล่างนะครับ มุมด้านล่างก็จะเป็นพวกเมนูนะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ เรามาดูที่ตัวแรกกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดรูปภาพนะครับ มีทั้ง เอช ดี มาตรฐาน แล้วก็ Ultra เอช ดี นะครับ ตัวข้างบนก็จะเป็นความละเอียดสูงสุดนะครับ รองมาก็เป็น เอช ดี นะครับ แล้วก็มาเป็นมาตรฐานนะครับ เราสามารถปรับภาพได้นะครับ ตามความต้องการของเรา แล้วก็ลำโพงนะครับ ตัวรูปลำโพงตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น เป็นเสียงนะครับที่ เข้ากล้องไปนะครับ แล้วก็ออกมาจากทางแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียง โล ครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงนะครับ จากตัวกล้องนะครับ ก็คืออาจจะออกมาทางแอปพลิเคชันด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มต่อไปนะครับ จะเป็นปุ่ม หยุดภาพนะครับ ปุ่มถัดมานะครับ ปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มขยายนะครับ ปุ่มซูมนะครับ ปุ่มถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแคปภาพนะครับ สมมุติผมต้องการแคปภาพนี้ อ่า เราก็สามารถไปดูภาพตัวนี้ได้ภายหลังนะครับ ปุ่มถัดมาก็เป็นวิดีโอนะครับ เมื่อกี้แคปภาพ อันนี้จะเป็นวิดีโอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอ่า อันนี้ก็จะเป็นการอัดวิดีโอผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ โอเค สามารถเข้าไปดูได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะบันทึกอยู่ใน มือถือของเรานะครับ
ปุ่มถัดมาก็เป็นวิดีโอนะครับ เมื่อกี้แคปภาพอันนี้จะเป็นนะครับ
ครับ อันนี้ก็ เวลาเราจะบันทึกวิดีโอเราก็สามารถบันทึกได้นะครับ แล้วก็ในปุ่มถัดมานะครับ ปุ่มนี้นะครับ จะเป็นแพนนะครับ ก็มีสองรูปแบบด้วยกันนะครับ สังเกตนะครับ รูปเท้าที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปจะเป็นการ ติดตามอัตโนมัตินะครับ โดยที่เมื่อมีวัตถุเคลื่อนไหวนะครับ เมื่อมีวัตถุเคลื่อนไหวนะครับ ตัวกล้องจะตามวัตถุเคลื่อนไหวนะครับ ครับ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ต้องการก็ ปิดไปนะครับ เราก็จะมีการที่เราสามารถหมุนแพนกล้องได้ด้วยตนเองนะครับ โดยที่เราสังเกตทางด้านล่างนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ จะเขียนว่าการแพนและการเอียงนะครับ ตรงนี้เราสามารถหมุนกล้องได้ด้วยตัวเองนะครับ ให้ไปทางด้านซ้ายนะครับ ไปทางด้านขวาได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะลงข้างล่างนะครับก็ได้นะครับ ขึ้นข้างบนก็ได้นะครับ แล้วก็ สามารถปรับความเร็วในการเลื่อนได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นความเร็วในการที่เรา จะแพนภาพนะครับ ไปทางด้านซ้ายทางด้านขวานะครับ สามารถปรับความเร็วในการหมุนได้นะครับ เครื่องมือถัดมาตัวนี้จะเป็นไมค์นะครับ ไมค์ก็คือเราสามารถพูดที่ตัว มือถือของเรานะครับ เสียงก็จะไปออกที่กล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ ฮัลโหล test หนึ่งสองสาม ฮัลโหล test หนึ่งสองสาม ครับ ก็เวลาเรา สามารถสนทนาได้เลยนะครับ คนที่อยู่ ทาง ครับ เครื่องมือถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็น นะครับ ในเครื่องมือถัดมานะครับ ตัวสุดท้ายเลยนะครับ ที่เราเห็นกันนะครับ ก็จะเป็นการพลิกกล้องนะครับ ในกรณีที่เราติดกล้องแบบนี้นะครับ ติดกล้องคว่ำลงแบบนี้นะครับ เราก็ต้องทำการพลิกกล้องนะครับ อ่านะครับ แต่เมื่อเราทำการติดตั้งแบบนี้นะครับ เราก็พลิกกลับเหมือนเดิมก็ได้ครับ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยรองรับการดูเนี่ยได้ถึง สิบหก กล้องด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น สิบหก แบบนี้นะครับ เป็น สิบหก ช่อง ถ้าเรามีกล้องอีกตัวหนึ่งให้เรากดเพิ่มเข้าไปนะครับ ถ้าเรามีกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้เราทำขั้นตอนเดิมนะครับ โดยที่เรากดมาที่รูปบวกนะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็ กด สแกนเหมือนที่ผมได้ทำครั้งแรกนะครับ ครับสำหรับวิธีการแชร์นะครับกล้องให้กับมือถือเครื่องหนึ่งนะครับ ให้สามารถดูได้เหมือนกันนะครับ ก็ กดเข้าไปที่ตัว กล้องนะครับ จากนั้นนะครับเลือกที่มุม สาม จุดข้างบนนะครับ แล้วก็เลือกที่แบ่งปันครับ ในตัวนี้นะครับสามารถที่จะแชร์ผ่านอีเมลก็ได้นะครับ หรือว่าเลข โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ โดยอีกเครื่องหนึ่งนะครับที่เรา อาจจะดูนะครับ ก็ต้องทำการล็อกอินอีเมลหรือว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือไว้นะครับ แต่ในตัวอย่างผมทำการล็อกอินแบบที่เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือไว้นะครับ ก็จะ ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ นะครับ จากนั้นเพิ่มนะครับ กดเครื่องหมายถูกด้านขวาบนนะครับ ตรงนี้กดถัดไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการแชร์อุปกรณ์นะครับ ว่าเรากำหนดสิทธิ์ว่า คนที่เราแชร์ไปเนี่ยให้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ผมจะเลือกในการกำหนดสิทธิ์ทั้งหมดนะครับ ก็คือสามารถทำได้เหมือนเครื่องหลักเลยนะครับ จากนั้นกดเสร็จสิ้นนะครับ มือถืออีกเครื่องหนึ่งก็จะขึ้นว่าหนึ่งวิดีโอใหม่ กำลังแชร์ให้กับคุณนะครับ อันนี้ก็สามารถดูได้เลยนะครับ กดยอมรับ นะครับ ก็จะมาขึ้นที่มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ สามารถควบคุมได้เหมือนเครื่องหลักเลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะแพนได้นะครับ แพนได้ นะครับ แต่ในกรณีที่เราไม่ต้องการที่จะแชร์ให้ คนนั้นดูแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปลบได้นะครับ โดยที่เรามากดที่คำว่าเพิ่มเติมครับ เลือกที่การ เลือกที่จัดการการแชร์นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปที่ชื่ออุปกรณ์ที่เราแชร์ไปนะครับ จากนั้นกดลบได้เลยครับ ในมือถืออีกเครื่องนึงก็จะหายไปนะครับ ครับก็สำหรับวิธีการ ให้ตัวกล้อง HiLook นะครับแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ นะครับเมื่อมีวัตถุเคลื่อนไหวผ่านกล้องนะครับ ก็วิธีการตั้งค่านะครับให้กดเข้าไปที่ตัวกล้องก่อนนะครับ ให้กดเข้าไปที่ตัวกล้องนะครับจากนั้นนะครับกดที่มุม ขวาบนนะครับสามจุดนะครับเลือกไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็เลือกมาที่การแจ้งเตือนนะครับให้เราเปิดการใช้งานของการแจ้งเตือนก่อน ครับจากนั้นนะครับเลือกหาคำว่าการเชื่อมต่อกับ ไลน์ Application ครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับตรงนี้ให้เรากดเปิดนะครับ อันนี้นะครับก็ให้เราทำให้เราทำการนะครับล็อกอินผ่าน ไลน์ Application นะครับ คราวนี้นะครับในการในตรงนี้นะครับจะเป็นการเลือกนะครับสำหรับในส่วน ว่าเราต้องการที่จะให้การแจ้งเตือนเนี่ย alert ไปทางไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ไลน์ นะครับหรือว่าส่วนตัวนะครับ ก็จะมีกลุ่มนะครับ แล้วก็อย่างเช่น การแจ้งเตือนนะครับ อ่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับการแจ้งเตือนว่าเราต้องการแบบตัวต่อตัวนะครับก็คือให้ทางกล้อง HiLook เนี่ยส่งข้อมูลมาให้เราเลยหรือว่าจะส่งเข้ากลุ่มนะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างก็คือการส่งเข้า แบบตัวต่อตัวนะครับก็คือส่งเข้าไลน์ผมเลยนะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับให้กดว่าเห็นด้วยนะครับและเชื่อมต่อ นะครับตรงนี้ให้กดอนุญาตไปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเวลามีวัตถุเคลื่อนไหวนะครับที่ผ่านเข้ากล้องเนี่ยก็จะแจ้งเตือนผ่านไลน์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ ในกรณีที่ มีอะไรผ่านกล้องนะครับกล้องเนี่ยจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับ นั่นข้อความเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้อความกันว่ามีอะไรนะครับ เขาก็จะส่งในส่วนของ วันเวลานะครับที่มีวัตถุเคลื่อนไหวผ่านนะครับแล้วก็เขาก็จะแคปรูปมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวลองสังเกตนะครับมีอะไรมีอะไรผ่านอีกทีนะครับ เดี๋ยวลองนะครับ ดูสิ ตรงนี้เขาก็จะแจ้งเตือนอ่าผ่านในส่วนของ แอปพลิเคชันด้วยนะครับในในแอปพลิเคชันก็มีการแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ นี่ แขนผมขยับนะครับก็มีการแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับ ครับเพียงเท่านี้นะครับก็ สามารถที่จะแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้แล้วนะครับ